นิพพานเป็นอายตนะหนึ่ง ซึ่งแตกต่างออกไปจากโลกายตนะและอายตนะทั้งหกทั้งสิบสองนั้น เป็นอายตนะที่สูงกว่าวิเศษกว่าและประณีตกว่าอายตนะอื่น แต่ก็ทำหน้าที่ในลักษณะที่คล้ายคลึงกัน คือโลกายตนะทำหน้าที่ดึงดูดสัตว์โลกที่ยังมีความผูกพันอยู่กับโลกไว้ไม่ให้พ้นไปจากโลกได้ ส่วนอายตนะคือหูตาจมูกลิ้นกายใจ ก็ทำหน้าที่ดึงดูดรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ตามหน้าที่ของตนตน และในทำนองเดียวกัน อายตนะนิพพานก็มีหน้าที่ดึงดูด
พระพุทธเจ้าพระอรหันตเจ้าไปสู่อายตนะนิพพานของตน สถานอันเป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้าเรียกว่าอายตนะนิพพาน ส่วนพระพุทธเจ้าที่ประทับอยู่ในอายตนะนิพพานนั้น เรียกว่าพระนิพพาน อายตนะนิพพานมีลักษณะกลมรอบตัว ขาวใสบริสุทธิ์จนกระทั่งมีรัศมีปรากฏ ขนาดของอายตนะนิพพานนั้นวัดเส้นผ่าศูนย์กลางได้ราว หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดล้านสามแสนสามหมื่นโยชน์ ขอบของอายตนะนิพพานด้านละ สิบห้าล้านหนึ่งแสนสองหมื่นโยชน์ รวมขอบของทั้งสองด้านคือ สามสิบล้านสองแสนสี่หมื่นโยชน์ ขอบนี้ก็กลมรอบตัวเช่นเดียวกัน ส่วนเนื้อที่ที่อยู่ในขอบเท่าไร เป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้าทั้งสิ้น ในนิพพานเป็นสถานที่โอ่โถงปราศจากสิ่งอื่นใดทั้งสิ้น สว่างไสวไปด้วยรัศมีธรรมอันโชติช่วง ปราศจากความสว่างจากรัศมีอื่นใด แต่เป็นธรรมรังสีที่เกิดจากความใสความบริสุทธิ์ ปราศจากกิเลส และอวิชชาทั้งปวงนั่นเอง อันหนึ่ง นิพพานสามก็คือกิเลสนิพพานหนึ่ง ขันธนิพพานหนึ่ง ธาตุนิพพานหนึ่ง มีความหมายดังนี้คือ
เมื่อวันเพ็ญเดือนหกก่อนพุทธศกสี่สิบห้าปี พระสิทธัตถกุมารทรงบำเพ็ญเพียรทางใจ ตัดกิเลสได้ขาดจากใจสิ้น บรรลุถึงซึ่งพระโพธิญาณณภายใต้ควงไม้ศรีมหาโพธิ์ ครั้งนั้นกิเลสาสวะทั้งปวงที่เคยประจำคอยกีดกันพระองค์ ให้ทรงเวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสาร นับจำนวนหลายหมื่นหลายแสนชาติเป็นอันมากนั้น ไม่อาจจะกลับมาสู่พระองค์ได้อีก ความสิ้นไปแห่งกิเลสาสวะอันเป็นเครื่องเสียบแทงพระองค์ตลอดมานั้นเรียกว่ากิเลสนิพพาน
ความแตกทำลายแห่งขันธ์ของพระองค์ ซึ่งแม้ในชาติใดๆก็ตาม ขันธ์ในภพสามนี้ก็จะต้องสวมพระองค์ตลอดมา ความแตกทำลายแห่งขันธ์ในชาติที่สุดท้ายนี้ ขันธ์เหล่านี้ก็ไม่อาจจะสวมพระองค์ได้ และพระองค์ก็มิกลับมาสวมขันธ์เหล่านี้อีกต่อไป เพราะพระองค์ทรงพ้นไปจากขันธ์เหล่านี้แล้ว ความแตกทำลายแห่งขันธ์นี้เรียกว่า ขันธนิพพาน ต่อเมื่อใดเสร็จพุทธกิจของพระองค์ที่จะต้องทำในภพนี้แล้ว ขณะนั้นพระบรมธาตุของพระองค์ก็จะสูญไปจากภพนี้ ความสิ้นไปแห่งพระบรมธาตุนี้เรียกว่าธาตุนิพพาน พระพุทธเจ้าองค์ที่สุดนี้คือพระสมณโคดม ปัจจุบันนี้พระบรมธาตุของพระพุทธองค์ยังคงอยู่ไม่สูญสิ้นไป ก็ยังไม่เรียกว่าธาตุนิพพาน ส่วนนิพพานที่ท่านจำแนกเป็นสองประเภทนั้น คือสอุปาทิเสสนิพพานหนึ่ง อนุปาทิเสสนิพพานหนึ่ง สำหรับพวกทำสมาธิปัจจุบันเรียกกันง่ายๆอีกแบบหนึ่ง คือนิพพานเป็นซึ่งอันตรงกับสอุปาทิเสสนิพพานและนิพพานตาย อันตรงกับอนุปาทิเสสนิพพาน นิพพานซึ่งเป็นสถานที่อยู่ของกายธรรมนั้นอยู่ในศูนย์กลางของกายธรรมนั่นเอง ที่กล่าวนี้หมายความถึงเวลาที่กายมนุษย์ของพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ยังมีชีวิตอยู่ ใช้กายธรรมเดินสมาบัติเจ็ดเที่ยวตามแบบวิธีเดินสมาบัติที่เคยกล่าวไว้แล้วนั้น กายธรรมก็จะตกศูนย์เข้าสู่นิพพานในศูนย์กลางกายธรรมนั้น นิพพานนี้ชื่อว่านิพพานเป็นหรือสอุปาทิเสสนิพพาน เพราะเป็นนิพพานที่อยู่ในศูนย์กลางของกายธรรม ที่ซ้อนอยู่ในกลางของกายอรูปพรหม กายรูปพรหมกายทิพย์และกายมนุษย์เป็นลำดับเช่นนั้น ยังอยู่ในกลางของกายที่ยังหมกมุ่นครองกิเลสอยู่ตามสภาพของกายนั้นๆ ความบริสุทธิ์ของนิพพานที่อยู่ในท่ามกลางกิเลสเหล่านี้เอง เรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพาน สภาพของนิพพานนี้ก็มีลักษณะกลมรอบตัวใสบริสุทธิ์ยิ่งนัก แต่ทว่านิพพานนี้เป็นนิพพานประจำกายของกายธรรม จึงมีพระนิพพานหรือพระพุทธเจ้าประทับอยู่เพียงพระองค์เดียว ความจริงถ้าจะกล่าวตามส่วนและตามลักษณะตลอดจนที่ตั้งแล้ว ก็จะเห็นว่านิพพานเป็นหรือสอุปาทิเสสนิพพานนี้ เป็นที่เร้นอยู่โดยเฉพาะของกายธรรมในเวลาที่ยังมีขันธ์ปรากฏอยู่ นอกจากนั้นสอุปาทิเสสนิพพานยังเป็นทางนำให้เข้าถึงอนุปาทิเสสนิพพานหรือนิพพานตายอีกด้วย คือเวลาที่ขันธ์ซึ่งรองรับกายธรรมอยู่นั้นจะสิ้นไป พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ย่อมจะต้องเดินสมาบัติแปด และเข้าสู่สัญญาเวทยิตนิโรธสมาบัติ ขณะนี้เองเวลาที่กายธรรมเข้าสู่สอุปาทิเสสนิพพาน ทรงดับสัญญาและเวทนาสิ้นแล้วจึงเดินสมาบัติปฏิโลมอีก คราวนี้ กายธรรมก็จะตกศูนย์เข้าสู่อนุปาทิเสสนิพพาน ซึ่งมีลักษณะรูปพรรณสันฐานและขนาดดังที่กล่าวมาแล้วข้างต้นนั่นเอง จากหนังสือแนวเดินวิชาหลักสูตรคู่มือสมภารของหลวงพ่อวัดปากน้ำ
โดยอาจารย์การุณบุญมานุษย์อดีตผู้ช่วยศึกษาธิการจังหวัดจันทบุรี